สวัสดีครับ เอ็มครับ วุฒิพงษ์ ปทุมมาครับ จากชลบุรีครับ วันนี้มาทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ครับ เลือกทำจมูกกับหมอปิติครับ อืม คือบางทีเราก็อยากที่จะมี อ่า จมูกที่โด่งเป็นสันนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราออกงานสังคมอะไรต่างๆ เราจะได้มั่นใจมากขึ้นครับ ก็ตอนแรกที่อยากทำก็ศึกษาข้อมูลดูอะครับ ตามพันทิปแล้วก็ YouTube อะครับ ก็เห็นคนรีวิวโรงพยาบาลเลอลักษณ์เยอะมาก แล้วก็ทำได้ออกมาได้สวยมาก ก็เลยเลือกที่จะทำกับโรงพยาบาลเลอลักษณ์ครับ เอ่อ ก็ศัลยกะ ศัลยกรรมนะครับ ที่จะทำก็พยายามศึกษาดีๆนะครับ สำหรับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของโรงพยาบาลหรือว่า เอ่อ ฝีมือของคุณหมอเอง แต่สำหรับเอ็มแล้ว เอ็มมั่นใจที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ครับ สวัสดีครับ เอ็มครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การเสริมจมูกที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ครับ หลังจากที่ทำจมูกได้สองเดือนแล้วครับ ก็ทำไปช่วงสัปดาห์แรกก็ อ่า ดีใจอย่างหนึ่งคือจมูกไม่บวมเลยนะครับ ก็บวมอยู่แค่วันสองวัน แล้วก็เป็นปกติได้เลย แล้วก็ตอนนี้ก็คนรอบข้างก็ทักว่าดูดีขึ้นนะครับ ก็ส่วนตัวรู้สึกก็ชอบครับ เพราะว่าก็ไม่รู้สึกแปลกตามาก แล้วก็ ไม่ได้รู้สึกโด่งมากจนเกินไป มันก็พอดีอะครับ ตอนแรกก็กลัวนะครับ แต่ว่าหลังจากได้ทำก็ อ่า รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ ไม่รู้สึกกลัวแล้วตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วครับ อ่าก็สำหรับคนที่อยากทำนะครับก็แนะนำโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับ อ่าที่นี่บริการดีมากครับเพราะว่าตอนเอ็มมาใหม่ๆเอ็มก็มาโดยไม่รู้จักใครเลยนะครับแล้วก็ไม่มีใครพามาเลยแต่ก็ อ่าพนักงานดูแลได้ดีมากเลยครับดูแลทั้งก่อนแล้วก็หลังแล้วก็อ่าได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจด้วยครับ